ลูกเขยมังกรบทที่ 867 เกิดมาคู่กัน เชี่ยนสวนยี่สายตาเต็มไปด้วยความยินดีปรีดา ราวกับว่ารอคอยงานแต่งงานครั้งนี้มานานแล้ว เขาชี้ไปยังผู้คนที่กำลังทำงานวุ่นวายอยู่ แล้วพูดว่า ถึงแม้ตระกูลเชี่ยนเราแต่งลูกสาว แต่ว่าการจัดงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยมากนัก เพียงแค่แก้วแหวนเงินทองที่ใช้เป็นเครื่องประดับ ก็เป็นทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตระกูลเชี่ยนเราที่ได้สะสมมาแล้ว สำหรับเรื่องอื่นๆ เช่นว่าอาหารงานเลี้ยงผ้าไหมผ้าแพรดวงไฟประดับทั้งหมดทุกอย่างนี้ก็ล้วนแต่ใช้ของราคาแพงที่มาตรฐานสูงทั้งนั้น แม้แต่ผมเองดูแล้วก็ยังรู้สึกเสียดาย นี่มันเป็นเงินก้อนใหญ่โตมากทีเดียวเลยล่ะ เฉินเฟิงฟังแล้วยิ่งรู้สึกอยากรู้ เมื่อครู่มองด้วยสายตาผ่านไปไม่ทันได้สังเกตหลังจากที่ได้ฟังการแนะนำของเชี่ยนสวนยี่แล้ว จึงมองไปยังพวกเครื่องประดับตกแต่งภายในงาน ไม่ว่าทั้งดอกไม้แจกันดอกไม้มูลค่าไม่ใช่น้อยทั้งนั้นเลย สามารถที่จะทำให้ตระกูลเชี่ยนเห็นความสำคัญเช่นนี้ได้ ฝ่ายชายก็จะต้องเป็นตระกูลใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน อีกทั้งยังต้องคู่ควรกับตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเชี่ยนด้วย ในสมองของเฉินเฟิงก็ปรากฏตัวเลือกขึ้นมาหลายตระกูลแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก งั้นคิดว่าทางฝ่ายชายก็คงมีฐานะสูงส่งอย่างแน่นอน เพียงแต่ไม่รู้ว่า เฉินเฟิงถาม ก็เป็นลูกหลานตระกูลสูงศักดิ์จริง พูดขึ้นมาแล้วตระกูลเขากับตระกูลเชี่ยนเราก็มีความสัมพันธ์ติดต่อกันมานานหลายปีแล้ว การแต่งงานครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการกระชับความผูกพันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณท่านเคยไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ก็อาจจะเคยติดต่อกับพวกเขาบ้างก็ได้นะ เชี่ยนสวนยี่พูด หรือว่าจะเป็นตระกูลอู่แห่งภาคตะวันตกเฉียงใต้ เฉินเฟิงอุทานขึ้นด้วยความตกตะลึงว่า งั้นก็วิเศษสุดๆไปเลย ตระกูลอู่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตระกูลเชี่ยนที่อยู่ฝั่งทะเลทรายนี้เลย เท่าที่ผมรู้มาไม่กี่ปีนี้เองกิจการตระกูลอู่ก็เจริญรุ่งเรืองดี อีกทั้งยังมีแนวโน้มคิดที่จะขยายกิจการไปยังทางเมืองหลวงด้วย เชี่ยนสวนยี่ยิ้มแล้วพูดว่า นี่พวกเราก็ไม่ได้ใส่ใจมากหรอก เพียงแต่ว่าลูกชายคนเล็กของหัวหน้าครอบครัวตระกูลอู่ก็ถึงวัยที่ควรแต่งงานมีครอบครัวได้แล้ว นายท่านของบ้านนี้กับหัวหน้าครอบครัวบ้านตระกูลอู่ได้พูดคุยเจรจากันแล้ว จึงตกลงให้สองฝ่ายแต่งงานกันทั้งสองตระกูลต่างก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อทั้งสองตระกูลนี้จัดงานแต่งงานทั้งที งานเลี้ยงนี้จึงไม่ควรจัดแบบเรียบง่ายแล้ว ดังนั้นจึงต้องจัดงานเลี้ยงที่หรูหราอลังการใหญ่โตขนาดนี้ขึ้นมา ถึงแม้ว่าเห็นแล้วจะเจ็บใจบ้างแต่ก็เป็นเพียงแค่นี้ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะทำให้คนใต้หล้านี้หัวเราะเยาะว่าพวกเราทั้งสองตระกูลใหญ่นี้ตระหนี่มากเกินไป ก็จะทำให้ผู้คนดูถูกดูแคลนได้ เฉินเฟิงรู้สึกถอดถอนใจยังไงก็ยังคงเป็นบ้านตระกูลใหญ่ จึงหันไปกล่าวคำอวยพรที่เป็นมงคลกับเชี่ยนสวนยี่ และเขาก็ยังมีเรื่องราวอื่นที่จะต้องไปดูแลอีกมากมาย จึงไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนเฉินเฟิง เฉินเฟิงจึงเดินสำรวจไปรอบๆบริเวณ ขณะที่เดินผ่านห้องรับแขกนั้นนึกไม่ถึงว่าจะได้เห็นเชี่ยนหนิงนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เช้าตรู่เช่นนี้ขวดเหล้าขวดหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าเขา อีกทั้งก็ยังดื่มไปแล้วครึ่งขวดแล้วด้วย เฉินเฟิงคิดดูแล้วก็เดินเข้าไปหาเพิ่งจะนั่งลงก็ได้กลิ่นเหล้าที่ฉุนรุนแรงแผ่ซ่านออกมาจากตัวของชี่ยนหนิง ดูท่าทางแล้วเขาคงไม่ใช่ดื่มไปเพียงแค่นี้ หรือว่ายังคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดีเหรอ เฉินเฟิงก็เดินตรงเข้าไปใกล้เชี่ยนหนิง เชี่ยนหนิงหันหน้าที่เมาสลืมสลือมามอง ดวงตาทั้งสองมีแต่ความว่างเปล่า นิ่งเฉยไม่มีแววความมีชีวิตชีวาเลย เขาเพ่งมองไปสองครั้งจึงจำเฉินเฟิงได้ แต่กลับไม่อยากไปสนใจหันหน้ากลับไปรินเหล้าและดื่มให้กับตัวเองต่อไป เฉินเฟิงส่งยิ้มให้ในเมื่อเชี่ยนหนิงไม่ยอมสนใจเขาก็เตรียมตัวที่จะเดินไปชมดูที่อื่นต่อไป การจัดงานใหญ่โตเช่นนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยครั้งนัก แกรู้ไหมว่าเจ้าสาววันนี้เป็นใคร เฉินเฟิงฉงนไปสักครู่ ไม่ใช่เป็นลูกสาวคนเล็กของหัวหน้าครอบครัวเหรอ แล้วยังไงล่ะ เกี่ยวข้องอะไรกับแกเหรอ เชี่ยนหนิงส่ายหน้าพูดอย่างมั่นใจว่า ไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม้แต่นิดเดียว ฉันจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเธอได้ยังไงกันล่ะ เขาฟุบศีรษะลงบนโต๊ะพยายามที่จะส่ายหัวดูเหมือนว่าความมึนเมาทำให้เขาแม้จะทำท่าทางเช่นนี้ก็ยังลำบาก เฉินเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่า แต่ว่าฉันดูแล้วนะว่าเหล้านี้ แกก็คงดื่มเพราะว่าเธอแหละเธอคงไม่ใช่คนสำคัญที่สุดคนนั้นของแกสินะ เพิ่งจะพูดจบร่างของเชี่ยนหนิงก็เซเข้าไปใกล้ตรงหน้าเฉินเฟิง กลิ่นเหล้าที่รุนแรงทำให้เฉินเฟิงต้องขมวดคิ้ว เขามองดูเชี่ยนหนิงอย่างน่ารังเกียจ แต่ก็แค่ใช้มือปิดจมูกตัวเองไว้ ไม่ได้ผลักไสเชี่ยนหนิงออกไป แกก็รู้อีกแล้วนะ เขากำลังยิ้มเจื่อนๆ เฉินเฟิงก็แค่เดาส่งเดชแต่ก็เดาถูกแล้วเขาถามอย่างประหลาดใจว่า ฉันได้ยินว่าคนที่เธอแต่งงานด้วยเป็นถึงคุณชายตระกูลอูแห่งภาคตะวันตกเฉียงใต้เชียวนะ เป็นที่ใฝ่ฝันของผู้คนจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะ คนสำคัญของแกคนนั้นก็นับว่ามีบุญวาสนาดีจริงเลย เชี่ยนหนิงส่ายหน้าเขายังสามารถฟังคำพูดของเฉินเฟิงได้อย่างชัดเจน ก็ไม่รู้ว่าเขาเมาจริงหรือไม่ ตระกูลอูตระกูลอูเฮงซวย เขาร้องตะโกนออกมากะทันหัน ทันใดนั้นก็มีสายตามองมายังพวกเขา แม้แต่เฉินเฟิงก็รู้สึกเคอะเขินไปด้วย แต่ยังดีที่ทุกคนต่างก็รู้จักเชี่ยนหนิง จึงไม่มีใครเดินเข้ามา ฉันน่าจะอยู่ห่างแกหน่อยจะดีกว่านะ ไม่งั้นถูกไล่ออกจากตระกูลเชี่ยน ฉันก็จะไม่แปลกใจเลย ถึงแม้จะพูดเช่นนั้นก็ตามแต่ว่าเฉินเฟิงก็ยังคงนั่งอยู่ที่นั่นเช่นเดิม พึ่งพวกแกมองเห็นแต่ความยิ่งใหญ่ของตระกูลอู มองว่าพวกเขาเป็นตระกูลใหญ่แต่ว่าเรื่องราวบัดซบสกปรกที่อยู่เบื้องหลัง พวกแกกลับไม่มีใครพูดถึงเลย เชี่ยนหนิงยิ้มอย่างเยาะเย้ยแต่ว่ายิ้มไปสักครู่กลับร้องไห้โฮออกมา เด็กหนุ่มอายุเพียงแค่18เช่นนี้ก็ต่างจากเด็กน้อยเพียงนิดเดียว เวลาร้องไห้ก็เหมือนกับเด็กน้อยจริงๆ แต่พอร้องสะอึกสะอื้นได้ไม่กี่วินาที เขาก็เช็ดน้ำตาออกจนแห้ง ฉันเห็นแกแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดแทน หรือไม่แกก็พาคนสำคัญคนนั้นของแกหนีไปเลย หนีออกไปจากที่นี่ตลอดไป เฉินเฟิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองไปพูดเช่นนั้นออกมาได้อย่างไร แต่พูดออกไปแล้วเขากลับหวังอยากจะให้เชี่ยนหนิงตอบโต้กลับมา เชี่ยนหนิงหลับตาแล้วก้มหน้าลงก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ฉันจะพาเธอหนีไป เชี่ยนหนิงพูดพึมพำ เฉินเฟิงฟังไม่ชัดเจนว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ จึงถามว่า แกจะทำอะไรนะ แกพูดถูกแล้วฉันจะต้องพาเธอหนีไปฉันไม่อยากให้เธอแต่งงานกับคนแซ่อู ไม่อยากให้เธอตกนรกทั้งเป็นฉันจะไปช่วยเธอ คราวนี้เฉินเฟิงได้ยินชัดเจนแล้ว แต่กลับตกใจขวัญกระเจิงไปเลย งานเลี้ยงวันมั่นที่ตระกูลเชี่ยนตระกูลอูทั้งสองฝ่ายต่างรอคอยนั้น เท่าหากเจ้าสาวเกิดหายไปอย่างกะทันหัน ท่ามกลางสายตาแขกเหรื่อที่มาร่วมงานเต็มไปหมด ตระกูลเชี่ยนตระกูลอูที่ยืนรับหน้าอยู่ตรงหน้าเวทีพวกเขาจะจัดการอย่างไร แล้วพวกเขาจะพูดอะไรได้บ้าง เฉินเฟิงนึกภาพไม่ออกเลยอีกทั้งยังไม่นึกไม่ออกเลยว่าคนทั้งโลกจะหัวเราะเยาะสองตระกูลนี้อย่างไร แกอย่าคิดทำเรื่องโง่ๆนะ เฉินเฟิงรีบเตือนสติ เชี่ยนหนิงส่ายหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องโง่นี่เป็นเรื่องที่ฉันควรจะทำและเป็นเรื่องที่ฉันจำเป็นต้องทำด้วย เขาดูเป็นเหมือนว่าจะส่างเมาแล้ว แต่ว่าเฉินเฟิงยังหอวังลึกวังลึกว่าคำพูดของเขาตอนนี้ก็เพียงพูดเพ้อเจ้อไปเท่านั้น หลังจากนอนหลับตื่นขึ้นมาก็คงลืมไปหมดแล้ว แกชี้ทางสว่างให้ฉันฉันจะพาเธอหนีไป พูดพลางเชี่ยนหนิงก็ลุกขึ้นยืน แต่ว่าเฉินเฟิงลากเขากลับมานั่งที่เดิม แล้วพูดว่า แกอยากตายก็แล้วไปแต่อยากบอกว่าฉันเป็นคนพูดก็แล้วกัน เชี่ยนหนิงก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ได้ตอบตกลงกับเฉินเฟิงก็ดูเหมือนไม่ได้ปฏิเสธเช่นกัน แต่ว่ายิ่งเป็นเช่นนี้แล้วก็ยิ่งทำให้น่าเป็นห่วงมากขึ้น เฉินเฟิงรีบตามเข้าไปเขาบอกว่า ต่อให้แกอยากจะพาคนหนีไปแต่ว่าแกเดินเข้าไปแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เดิมทีเขาคิดที่จะถ่วงเวลาเชี่ยนหนิงไว้ และหวังว่าให้เขาล้มเลิกความตั้งใจนี้ก็ยิ่งดีที่สุด เชี่ยนหนิงก็หยุดลงมาจริงๆยืนอยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่ากำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดี ที่นี่เป็นบ้านตระกูลเชี่ยนคิดว่าแกคงจะคุ้นเคยมากกว่าฉันที่นี่ยังมียอดฝีมือจำนวนมากมาย ส่วนแกจะสามารถรับมือได้สักเท่าไหร่เชียว อีกทั้งแกแค่อยากจะได้เห็นหน้าเจ้าสาว ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอย่างที่คิดแล้ว เฉินเฟิงพูดต่อไปอีก เชี่ยนหนิงดูเหมือนฟังเข้าหูบ้างแล้ว เพียงแต่ว่าในใจของเขาร้อนรนมากเกินไป ไม่ใช่ขาดสติสัมปชัญญะไปเสียหมด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 868 มีคนคิดจะขัดขวาง